การเลือกครีมบำรุงผิวที่เน้นให้ผิวสุขภาพดีผิวแข็งแรงนั้นนะคะ หัวใจสำคัญเลยก็คือเราต้องรู้จักคำว่าเกราะป้องกันผิวหรือว่า skin barrier กันก่อนค่ะ โดยทั่วไปแล้วเกราะป้องกันผิวอะค่ะเราจะหมายถึงผิวหนังกำพร้าชั้นบนสุดของผิวเรา โดยผิวชั้นนี้ค่ะจะมีส่วนประกอบ 3 ส่วนหลักๆด้วยกัน ก็คือเซลล์ผิวหนัง สารโมเลกุลจำพวกไขมัน แล้วก็สารโมเลกุลที่เรียกว่า NMF หรือว่า Natural Moisturizing Factor ค่ะ ส่วนประกอบทั้ง 3 ส่วนนี้ค่ะจะทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันผิว ไม่ให้เชื้อโรค สิ่งแปลกปลอม สารเคมีอันตราย หรือว่ามลภาวะเนี่ยมาทำลายผิวของเราได้ รวมถึงยังช่วยป้องกันไม่ให้น้ำจากผิวชั้นในเนี่ยระเหยออกจากผิว นอกจากนี้สารโมเลกุลพวกกลุ่ม NMF อะค่ะยังทำหน้าที่ในการดึงน้ำจากอากาศเอาไว้ เพื่อที่จะคงให้ผิวชั้นนอกของเราอะค่ะชุ่มชื้นอยู่เสมอ ในคนที่มีเกราะป้องกันผิวเรานี้แข็งแรงแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีอะค่ะ จะมีผิวที่แข็งแรงเรียบเนียนชุ่มชื้น แล้วก็มีความยืดหยุ่น แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องของอาการแพ้หรือว่าระคายเคือง ในทางตรงกันข้ามอะค่ะ ในคนที่มีเกราะป้องกันผิวเหล่านี้ที่ถูกทำลาย ไม่ว่าจะเป็นจากการที่โดนรังสี UV บ่อยๆ การโดนมลภาวะจากสิ่งแวดล้อม การใช้สกินแคร์หรือว่าเครื่องสำอางที่ไม่เหมาะกับผิว การขัดถูผิวหน้าแรงๆ หรือแม้แต่กระทั่งการล้างหน้าที่บ่อยเกินไป สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ทำลายตัวเกราะป้องกันผิวได้ค่ะ เมื่อเกราะป้องกันผิวเสียไปเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการผดผื่นสิวตามมาได้ง่ายค่ะ ในปัจจุบันจึงมีครีมบำรุงผิวอะค่ะที่มีส่วนประกอบของโครงสร้างโมเลกุลที่เหมือนกับโมเลกุลของไขมัน แล้วก็โมเลกุลของ NMF ในชั้นผิว เพื่อที่จะเข้าไปเติมแล้วก็ซ่อมแซมผิวชั้นนี้ให้กลับมาแข็งแรง ส่วนประกอบเหล่านี้ก็เช่นกลุ่มเซรามาย กลีเซอรีน สควารีน ยูเรีย hyaluronic acid แล้วก็กลุ่มไนอาซินามายหรือว่าวิตามิน B5 นอกจากการเลือกสกินแคร์ที่มีส่วนผสมเหล่านี้แล้วนะคะ เรายังควรหลีกเลี่ยงสกินแคร์ที่มีส่วนผสมที่ไปเพิ่มการทำลายเกราะป้องกันผิว อย่างเช่นกลุ่มน้ำหอม แอลกอฮอล์ หรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ล้างไขมันออกจากผิวเรามากเกินไป เพียงเท่านี้ก็จะช่วยฟื้นฟูทำให้ผิวของเรากลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมได้แล้วค่ะ